กล่องอุปกรณ์รดน้ำอัตโนมัติ
เอ๊ะทำไมควันขโมงเลย
ไปดูกันเร็ว
จะรดน้ำอีกทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ของไม่เหลืออะไรแล้ว
แล้วทำไมไฟถึงไหม้ล่ะ
กูเรียกจื้อจุดไฟเล่นน่ะ
ก็นึกว่าไฟมันจะไหม้แต่หญ้านี่นาใครจะไปรู้ว่าของจะไหม้แบบเนี้ย
ระบบรดน้ำโดนไฟไหม้มีเหลือชิ้นดีแล้ว เหลือแต่เศษ
แล้วเราทำยังไงดี ฉันเฝ้าเขาไม่ดีเองละไม่ได้ห้ามอาจื้อไว้
เฮ้ย
กูเรียกชื่อ
ค่ะ
นายนี่มันร้ายจริงเลยของบริตั้งหลายแสน
โครงการของเราพังหมดเลย
ช่างเถอะช่างเถอะทุกคนอย่าว่ากูเลี่ยจื้อเลย ไหนๆก็ไม่แล้วเป็นโชคชะตาเนี่ยคนไม่เป็นไรก็พอ
ขอกลับบ้านก่อนนะ
สั่งไว้แล้วว่าห้ามเล่นเครื่องพ่นไฟไง
พี่เฟิงก็บอกแล้วไง มันไหม้ไปหมดแล้วอ่ะ
นายเผาหยาดเหงื่อของเขาจนหมดนายรู้ไหม
เออ
อย่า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 
นาย เขาทุ่มเทให้ฟาร์มไปเท่าไหร่นายตอบแทนเขาแบบนี้เหรอ
ทำไมนายต้องดุด้วยขอโทษก็ได้นี่นาทำไมต้องด่าฉันด้วย นายเป็นคนไม่ดี
若你是平凡人像我，無人求你愛吧，便又要寂寞吧。若你做情人，能像我。